และวันนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่นะครับหนึ่งในคาเฟ่ที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและยังสามารถพาสัตว์เลี้ยงของเพื่อนๆไปเที่ยวกันได้ด้วยที่นี่เลยครับ Oria cafe and homestay นะฮะในส่วนของคาเฟ่นะครับก็จะตกแต่งแบบมินิมอลโดยจะให้วายแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็มีความชนบทเบาๆนะฮะและที่สำคัญอากาศดีมากๆเลยนะครับโดยตัวคาเฟ่จะแบ่งเป็นโซน indoor และ outdoor ส่วนที่เด็ดของทางคาเฟ่นะครับต้องเป็นโซน outdoor ที่มีสระว่ายน้ำสีฟ้านี่เลยฮะนอกจากโซน outdoor แล้วเนี่ยโซน indoor ก็ถ่ายรูปสวยไม่แพ้กันเลยนะครับมีความเป็นมินิมอลสูงมากๆดูด้านในกันครับในส่วนของเครื่องดื่มก็จะเป็นเครื่องดื่มประเภทเย็นนะครับแล้วก็มีอาหารเมนู signature ของทางร้านนะครับเป็นโกโก้ภูเขาไฟนะครับจะมีน้ำแข็งเป็นรูปทรงช็อกโกแลตไม่เหมือนใครแบบนี้เลยเขาก็จะมีช็อกโกแลตเข้มข้นมาราดเป็นลาวาแบบนี้ครับหลังจากที่เราพากระต่ายเดินเล่นในธรรมชาติจนเหนื่อยแล้วเนี่ยสายตาผมก็มองเห็นสิ่งหนึ่งครับนั่นก็คือ homestay นั่นเอง Oria Cafe นะครับเป็นหนึ่งใน pet friendly cafe ที่ผมชอบมากเก็บใส่ list ไว้เลยฮะคราวหน้าต้องมาอีกแน่นอน นอกจากผมจะชอบแล้วเนี่ยน้องกระต่ายก็ชอบมากๆเลยครับและในคราวหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆไปคาเฟ่ที่ไหนรอติดตามกันนะครับ